สวัสดีจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่เป็นผลการออกละมั่นหวยห้าน้อยห้าน้อยเฉพาะกิจปจะจงวนที่17กันยายน,าน2 5 6 3 6ล่างวันเลข2ตัวล่างเลขที่ออก74 74ล่างวันเลข2ตัวบนเลขที่ออก36 36ล่างวันเลข3ตัวบนเลขที่ออก736 736นี่ก็เป็นผลออกละมั่นหวยห้าน้อยห้าน้อย เฉพาะกิจประจำงวันที่17กันยายน2 000, 5 6 8ขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยห้าหน้อยเฉพาะกิจได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้าฝากไว้ด้วด้จ้า,า,นนจารับต่ใครก็ติดตามและเป็นกำลังใจขอขอบคุณทุกทันทีเขามารับชมและรับฟังแล้วมาพบกันใหม่ในเวลา17นาฬิกา30นาทีในหาหนอย พิเศษสำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า